สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับหมอฟ้านักพยากรณ์ไพ่ยิปซีดูดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสาม นะคะ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้มีค่าวิชาชีพเริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์ห้าไม้เท้านะคะไพ่ไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของงานค่อนข้างจะยุ่งค่อนข้างจะเยอะนะคะ หรือเรียกว่าห้าไม้เท้านี่ต้องบุกต้องลุยต้องสู้นะ บางคนอาจจะเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับคนเหนื่อยกับปัญหาเหนื่อยกับความคิดนะคะ ของตัวเองสับสนกังวลว้าวุ่นไปหมดนะคะ อยากมีอยากได้อยากทำไปหมดทุกอย่างเลยทีเดียวช่วงนี้อารมณ์ค่อนข้างจะขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่ายเหวี่ยงวีนง่ายนะคะ เรียกว่าบางครั้งมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามากระทบนะคะ อารมณ์ความรู้สึกนะคะทำให้มีความรู้สึกว่าเครียดหรือหงุดหงิดนั่นเองนะคะ คนวันอาทิตย์ดูเหมือนวันนี้อาจจะหมกมุ่นอยู่กับการงานนะคะ กับสิ่งที่ตัวเองทำกับสิ่งที่ตัวเองเรียนรู้ก็ได้นะ เพราะเดวิลเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับคำว่าความหมกมุ่นนะคะ กับเรื่องราวกับบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะ ที่อาจจะมากจนเกินไป แต่บางคนนี่ติดเกมก็ไม่ได้ส่งผลดีให้นะคะ เพราะเดวิลบางคนเป็นเด็กติดเกมได้เนาะ การงานวันนี้นะคะ ก็เรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันก็แล้วกันนะ เรียกว่าหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมมันอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ อาจจะด้วยความไม่ตั้งใจความพลั้งเผลอเกิดจากตัวเราหรือว่าเกิดจากเพื่อนบุคคลรอบข้างนะคะ ก็เรียกว่าต้องให้อภัยซึ่งกันและกัน เพราะว่าการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเนี่ยนะคะ มันจะทำให้อ่าเรียกว่าอ่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเหนื่อยน้อยลงนะคะ ดีกว่าเราทำคนเดียวนะคะ เรียกว่าต้องค่อยๆอ่าพูดคุยกันนะคะ มีอะไรก็ปรึกษานะคะ ทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน การค้าการขายนะ วันนี้เรียกว่ายอดออเดอร์เยอะนะคะ ยอดคำสั่งซื้อเยอะนะ ใครที่มีธุรกิจกิจการเป็นของตัวเองนะคะ รวมถึงการเงินวันนี้คนวันอาทิตย์นะหาเงินเก่งนะคะ เรียกว่าการเงินนี้ได้มาจากหลากหลายช่องทางเลยทีเดียว แต่ค่าใช้จ่ายก็มากด้วยเช่นกันนะคะ ยังไงก็เรียกว่า วางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีก็แล้วกัน หรือใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินนะคะ บางคนก็อาจจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์บางคนอาจจะต้องไปอุปถัมภ์คนอื่นด้วยนะ รวมถึงนะคะ โชคลาภถามว่ามีไหมโชคลาภมีพอได้ค่าขนมก็แล้วกันนะเรียกว่าโชคส่วนใหญ่ของคนวันอาทิตย์ส่วนใหญ่จะมาจากคนอุปถัมภ์จะมาจากลูกค้ามากกว่านะคะจะมาจากงานหรือถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยวันนี้นะรักไม่ค่อยโดดเด่นกับคนวันอาทิตย์สักเท่าไหร่นะคะคนที่มีคู่นะคะมีไพ่เดวิลห้าไม้เท้าระวังในเรื่องของความหึงหวงความระแวงกันด้วยนะเรียกว่าตัวคนวันอาทิตย์เนี่ยอาจจะต้องสร้างความชัดเจนให้กับคนรักของคุณสักนิดนึงนะคะเพราะว่าดูเหมือนคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะแบบเฝ้ามองนะคะนะเฝ้าดูคุณอยู่นะคะเรียกว่าอาจจะไม่ค่อยไว้ใจคุณนะคะช่วงนี้ไปไหนมาไหนอาจจะต้องแบบเรียกว่าตัวติดกันนะคะหรือว่าคอยส่งข่าวนะคะโทรถามนะคะอะไรพวกนี้นะคะอาจจะมีเรื่องของการเช็คนะคะเช็คโทรศัพท์เช็คอะไรกันเกิดขึ้นทำให้คนวันอาทิตย์เนี่ยอาจจะเกิดความหงุดหงิดขึ้นบ้างเท่านั้นเองค่ะ ส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าคนโสดเนี่ยมีคนคุยคุยเข้ามานะแต่ก็อาจจะยังไม่ได้ถูกใจนะคะไม่ได้ถูกจริตเลยทีเดียวสุขภาพนะคะวันนี้ก็เรียกว่าอาจจะมีบ้างเจ็บปวดปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะหรือใครที่กินเก่งๆก็ระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกินนิดนึงนะท้องร่วงท้องเสียได้นะคะหรือว่าพวกอาหารเป็นพิษนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์บ้างค่ะ ความปรารถนาของเธอกำลังผลิดอกออกผลทำต่อไปนะเธอทำดีแล้วชัยชนะกำลังรอเธออยู่นะคะอ้อลืมบอกคนวันอาทิตย์นะห้าไม้เท้ากับพวกไพ่เดวิลเนี่ยระวังนะคะใครที่ไปเที่ยวในสถานที่กลางคืนสถานที่อโคจรนะคะอาจจะมีในเรื่องของคำว่าการเจ็บเนื้อเจ็บตัวถูกลุกหลงนะคะฟกช้ำดำเขียวกลับมาได้ด้วยนะวันนี้คนวันอาทิตย์นะคะเช้ามานะคะทำบุญให้ทานก่อนก็แล้วกันนะคะจะเป็นการเสริมดวงด้วยค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขห้ามีเลขห้าและเลขหกค่ะ มาดูคนวันจันทร์บ้างค่ะ คนวันจันทร์สามดาบนะคะช่วงนี้อะไรก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะไอ้ที่คิดว่าจะได้ก็ไม่ได้นะคะไอ้ที่ได้มาก็ไม่ค่อยจะเพียงพอนะคะเพราะสามดาบเนี่ยมันเป็นไพ่ของคำว่าเจ็บปวดทุกข์ทรมานอึดอัดใจพูดไม่ได้นะคะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกบางคนนี่อาจจะตกอยู่ในเหตุการณ์สถานการณ์ที่จำยอมจำทนนะคะหรืออาจจะต้องจำใจด้วยนะคะอาจจะไปแบกรับเรื่องราวปัญหาของคนอื่นเขาเข้ามานะคะโดยที่เราก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นจะไปเซ็นสัญญาไปลงนามไปค้ำประกันหรือไปช่วยเหลือใครก็คิดหน้าคิดหลังนะคะให้ดีก่อนนะจะทำอะไรต้องมีการจัดการการวางแผนให้ดีเพิ่มความรอบคอบให้กับตัวเองนะคะรวมถึงสร้างระเบียบวินัยนะคะให้กับตัวเองด้วยนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินนะคะหรือการใช้ชีวิตนะคะเรียกว่าอะไรที่มันไม่ดีนะคะมันมันจะเข้ามากระทบทำให้เราต้องเดือดร้อนก็พยายามหลบหลีกหลีกเลี่ยงก็แล้วกันนะคะในส่วนของงานเนี่ยนะคะเรียกว่ามันมีความเบื่ออยู่บ้างเนาะบางคนนะคะนะอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมในการทำงานสักเท่าไหร่นะคะเรียกว่าบางครั้งก็รู้สึกว่าตัวเองทำดีแล้วแต่ก็ยังถูกตำหนิติติงจากหัวหน้างานอีกนะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกท้อแท้หดหู่อยู่บ้างนะคะอ่าแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเรียกว่าเรา เราตั้งต้นใหม่เราเริ่มทำใหม่ได้นะคะ อะไรที่มันผิดพลาดเราก็แก้ไขกันไปนะคะ อะไรที่มันดีแล้วนะคะ ถ้าปรับปรุงแล้วมันสามารถยังดีขึ้นได้อีกก็ให้ปรับปรุงก็แล้วกันนะคะ คนวันจันทร์นะ อย่าไปคิดเยอะคิดนะอ่าอย่าไปคิดมากนะคะ คิดเยอะกับเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่มันอาจจะเข้ามาจุกจิกหัวใจนะคะ บางสิ่งบางอย่างวางได้ให้วางนะคะทำหน้าที่นะคะนะของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบนะคะ ก็เรียกว่าต้องดูหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะ สร้างเพิ่มความกระตือรือร้นให้กับตัวเองนะคะ หรืออาจจะต้องไป เรียนเพิ่มนะคะนะในในในการกวดวิชาเพิ่มอะไรแบบนี้นะคะ หาคนติวเข้มนิดนึงนะคะ เรียกว่าคุณมีโอกาสที่จะทำได้นะ แต่ก็ต้องเรียกว่ากระตือรือร้นนิดนึงนะคะ ส่วนการเงินนะคะ ขยันมากได้เงินมากนะช่วงนี้เจ็ดเหรียญนะคะ การเงินส่วนใหญ่จะได้มาจากสติปัญญาความรู้ความสามารถเสียเหงื่อแล้วถึงจะได้เงินนะคะ หรือใครที่จะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมในเรื่องของการเงินดูในเรื่องของเอกสารให้ดีด้วยก็แล้วกันนะคะอ่าแล้วคนวันจันทร์เนี่ยจัสติกขึ้นมากับสามดาบสุ่มเสี่ยงเนาะที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของคำว่าคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะ เพราะฉะนั้นจะเหมือนที่บอกนะคะ จะไปค้ำประกันจะไปอะไรให้กับใครก็ดูให้ดีคิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนนะคะตัวเราเองสามดาบเนาะยังเอาตัวไม่ค่อยจะรอดเลยนะคะ จะไปช่วยเหลือคนอื่นก็ดูให้ดีก็แล้วกัน การเงินก็เช่นกันนะคะ เรียกว่าต้องสร้างระเบียบวินัยในเรื่องของการใช้เงินให้ดีด้วยนะคะ ต้องรู้จักออมบ้างนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะลำบากได้ในวันข้างหน้า ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้ไพ่มันเป็นเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของคำว่าการไม่ไว้ใจกัน การจ้องจับผิดกันนะคะ หรือคนวันจันทร์เนี่ยค่อนข้างจะหงุดหงิดนะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้ส่งผลในเรื่องของความรักนะคะ รักมันอาจจะดูเหงาดูเศร้าไปบ้างนะคะ อาจจะด้วยแบบเครียดกับการหาเงิน เครียดกับการที่แบบบางครั้งถูกทวงหนี้นะคะนะ หรือว่าเครียดกับปัญหาในเรื่องของงาน มันก็เลยทำให้มาส่งผลนะคะ เวลาคนรักพูดอะไรเข้าไปก็อาจจะไม่ค่อยเข้าหูคนวันจันทร์สักเท่าไหร่นะคะ เรียกว่ายิ่งพูดยิ่งทำให้หงุดหงิด เพราะฉะนั้นวันนี้พยายามหลบหลีกหลีกเลี่ยงนะคะ ในการที่จะปะทะหรือว่าโต้คารมกันก็แล้วกัน คนโสดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดสนิทอยู่นะ หรือบางคนอาจจะเพิ่งอกหักมาหมาดๆกันเลยทีเดียวนะคะ สุขภาพนะคะ สุขภาพคนวันจันทร์จะเกิดจากความเครียดนะคะนะ เรียกว่าเกิดจากความเครียดนะคะ พอเครียดมากๆ มันก็ส่งผลในเรื่องของคำว่าสุขภาพจิตใจนะคะ จิตใจอ่อนแอนะคะนะปวดใจนะคะนะ ใจหายใจวิววิว ใจเต้นเร็ว ใจเต้นแรง บางคนสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจกันด้วยนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์บ้างค่ะ นี่เธอเตรียมตัวไว้เลยใครบางคนกำลังวนกลับเข้ามาหาเธอในเร็วๆนี้ค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขสามมีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดหรือเลขจากเอกสารนะคะยังไงก็เรียกว่าระวังจะเฉียดไปเฉียดมาด้วยนะบวกบวกลบๆให้ดีด้วยนะคะวันนี้คนวันจันทร์นะคะเรียกว่า หมอฟ้าแนะนำว่าให้ไหว้นะคะนะศาลพระภูมิศาลพระพรหมนะคะในที่ทำงานหรือว่าที่บ้านตัวเองก็ได้เนาะก่อนออกจากบ้านนะคะก่อนเข้าที่ทำงานนะคะ ขอพรจากท่านเนาะ มาดูคนวันอังคารกันบ้างค่ะคนวันอังคารคิงถ้วยนะคะช่วงนี้ทำอะไรดูเหมือนรอบคอบมากขึ้นนะคะนะเรียกว่าคิงดาบด้วยนะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะคนวันอังคารวันนี้ดูเหมือนอาจจะอยู่กับตัวเองมากกว่านะคะเรียกว่า ทำหน้าที่ของตัวเองในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบในส่วนที่ตัวเองต้องทำหรือในส่วนที่ตัวเองต้องจัดการบางคนอาจจะยุ่งยุ่งอยู่กับงานนะคะนะยุ่งอยู่กับหน้าที่ยุ่งอยู่กับอะไรหลายๆอย่างนะบางคนเนี่ยนะคะเรียกว่า Hermit หันมามองดูตัวเองมากขึ้นนะคะคิดทบทวนนะคะในหลายๆเรื่องราวมากขึ้นกว่าเดิมนะคะเรียกว่าใจเย็นมากขึ้นนะคะรู้จักที่จะรอจังหวะรอเวลารอโอกาสมากขึ้นและช่วงนี้คนวันอังคารอาจจะดูนิ่งๆดูเงียบๆไปนะเรียกว่าบางคนนี่ จากอารมณ์ดีสนุกสนานเฮฮาอาจจะดูขรึมๆนิดนึงนะคะด้วยอาจจะมีหลายๆเรื่องราวที่เข้ามาทำให้รู้สึกว่า อยากจะอยู่กับตัวเองมากกว่านะคะอยากจะนิ่งๆบ้างอยากจะเป็นผู้รับฟังบ้างอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะหรือช่วงนี้จะทำอะไรมันค่อนข้างจะมีขีดจำกัดมันยังทำได้ไม่แบบไม่ถนัดไม่ได้เต็มที่นะคะก็เรียกว่าใจเย็นๆก็แล้วกันงานมั่นคงไหมงานมั่นคงนะคะการงานเนี่ยยังมีความมั่นคงนะคะบางคนอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการลุ้นการรอคอยในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ด้วยนะคะแต่การค้าการขายมันอาจจะดูเงียบๆซบเซาไปนิดนึงนะคะเรียกว่าออเดอร์อาจจะไม่ได้ปั๊วปังเหมือนที่ผ่านมาแต่ก็ยังพอประคับประคองไปได้นั่นเองค่ะส่วนการเงินนะคะการเงินเนี่ยนะคิงถ้วยการเงินส่วนใหญ่จะหมดไปกับอาหารของกินยิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งทานนะคะหรือบางคนหมดไปกับหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารในการส่งเสริมในเรื่องของการทำงานซะมากกว่านะคะเรียกว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยคนวันอังคารนะเรียกว่าประหยัดมากขึ้นออมมากขึ้นนะคะเรียกว่าจะจับจ่ายใช้สอยอะไรคิดหน้าคิดหลังคิดแล้วคิดอีกช่วงนี้นะคะ โชคลาภถามว่ามีไหมมีโชคจากคนอุปถัมภ์มีโชคจากงานนะคะหรือถ้าชอบจริงๆนะตัวเล็กที่ชอบตัวเล็กที่ใช่ลองซื้อดูนะคะ ความรักนะคะความรักช่วงนี้หมอฟ้ามองว่ารักมันอาจจะไม่ได้หวือหวานะแต่ก็เรียกว่า มักจะมีคำปรึกษาให้คำแนะนำดีๆต่อกันนะคะในเรื่องของความรักเนาะเพราะว่าต่างคนต่างก็เป็นคิงนะคะนะเพราะฉะนั้นก็มีความโดดเด่นซึ่งกันและกันนะคะเรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดูแล support หรือวันนี้ตัวคุณอาจจะมีเรื่องราวที่เครียดๆนะคะลองลองคุยกับคนรักของคุณนะคะนะคะอาจจะมีคำปรึกษาคำแนะนำดีๆให้กับคุณก็ได้ด้วยนะคะส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่าโสดนะคะวันนี้ยังโสดอยู่นะแต่ก็มีคนคุยๆเข้ามานะแต่ก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนอะไรสุขภาพนะคะเรียกว่าอาจจะมีบ้างเจ็บปวดปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวบางคนเป็นเหมือนเขาเรียกว่าโรคคนแก่โรคชรานะคะอาจจะปวดปวดเมื่อยเมื่อยท้องลำไส้ก็อาจจะกินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยท้องอืดท้องเฟ้อบ้างนะคะในช่วงนี้ก็กินอาหารหรือว่าทานอาหารที่มันค่อนข้างจะย่อยง่ายนะคะดูแลในเรื่องของลำไส้นิดนึงก็แล้วกันมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารค่ะจำไว้นะเธอมีเจตจำนงอิสระในการเลือกจัดการชะตาชีวิตให้กับตัวเธอเองเสมอเลขหน้าไพ่มีเลขห้ามีเลขห้ามีเลขเก้าค่ะ วันนี้คนวันอังคารนะคะหมอฟ้าแนะนำว่าให้สวดมนต์นะ สวดมนต์นะคะปฏิบัติธรรมหรือรักษาศีลก็ได้นั่งสมาธิก็ได้นะคะเรียกว่าไพ่เฮอร์มิสจะเกี่ยวข้องกับพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์คุ้มครองนะหรือบางคนอาจจะมีโอกาสได้เดินทางนะคะ ไปไปทำบุญไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ด้วยนะคะ มาดูคนวันพุธบ้างคนวันพุธราชินีพระจันทร์สับสนวิตกนะคะช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนนะนิ่งๆเงียบเงียบขรึมๆนะคะไม่อยากจะยุ่งไม่อยากจะสุงสิงกับใครบางคนนี่ถ้าถ้าอยู่ที่ทำงานก็แบบเก็บตัวเงียบคนเดียวนะหมกมุ่นอยู่กับงานที่ตัวเองทำหรือถ้าอยู่บ้านนี่เรียกว่าปิดบ้านเงียบเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าไม่พร้อมที่จะเจอเจอใครนะราชินีพระจันทร์ช่วงนี้นะคะคิงไม้เท้าการงานโดดเด่นแล้วก็มั่นคงนะคะบางคนอาจจะกำลังเฝ้ารอคอยข่าวดีในเรื่องของงานอยู่นะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของคำว่าการวางแผนวางแผนนะคะในเรื่องของงานก็ได้ด้วยค่ะสเตนนะคะเรียกว่าพร้อมบุกพร้อมลุยพร้อมสู้นะเรียกว่าวันนี้การงานคนวันพุธนะคะหมอฟ้ามองว่าค่อนข้างจะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีแต่วันนี้คนวันพุธดูเหมือนจะไม่ค่อยอยากจะทำงานร่วมกับใครนะอยากจะทำเฉพาะงานของตัวเองหน้าที่ของตัวเองนะคะเรียกว่าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากจะไปยุ่งหรือว่าไปสุงสิงกับใครนะคะด้วยด้วยความที่คนวันพุธอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนะคะไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมสักเท่าไหร่นะคะวันนี้เรียกว่าขยันมากทำมากเนาะขยันน้อยทำน้อยนะคะในเรื่องของงานมันอาจจะมีความเซ็งๆเข้ามาด้วยอารมณ์นะด้วยอารมณ์ของตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมหรือคนรอบข้างเลยนะอารมณ์มันเบื่อเบื่อนะนะคะเบื่อเบื่อเซ็งๆพวกราชินีพระจันทร์เนี่ยบางครั้งก็เรียกว่า คิดเยอะนะคะอาจจะมีในเรื่องของความฝันเรื่องราวแปลกๆเข้ามาหรือว่ามีอะไรเข้ามากระทบกระเทือนนะคะก็เลยก็เลยอาจจะดูแบบเหนื่อยๆไปบ้างนะคะในช่วงนี้แต่ก็ อย่าอย่ายันยันอย่าอย่าเหม่อลอยก็แล้วกันนะคะอย่าจะทำอะไรที่มันดูเหม่อลอยนะเดี๋ยวงานจะเข้างานจะมีปัญหาได้นะคะ เพราะไพ่ Strength เนี่ยนะคะเรียกว่างานหลายๆอย่างคนวันพุธคุณอาจจะต้องลงไปทำลงไปดูแลลงไปควบคุมหรือลงไปจัดการด้วยตัวเองนะมันจึงจะสำเร็จนะคะนะมันถึงมันจึงจะแบบเรียกว่าเรียกว่าเสร็จนะคะนะเสร็จเรียบร้อยดีหรือกับลูกค้าเนี่ยคุณอาจจะต้องลงเข้าลงลงเข้าไปดูแลลูกค้าแบบใกล้ชิดนิดนึงนะคะเรียกว่าไปดูแล take care ถามไถ่นะคะหรือว่าดูในเรื่องของลูกค้าว่าต้องการอะไรนะคะอยากจะได้แบบไหนนะคะนะเรียกว่าคุณจะมีความเข้าอกเข้าใจลูกค้าหรือว่าลูกน้องเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะคะในวันนี้ก็เรียกว่างานก็ต้องต้องลุยเองต้องทำเองต้องคิดต้องวางแผนนะคะรวมถึงต้องลงไปจัดการควบคุมดูแลด้วยตัวเองนะงานจึงจะสำเร็จนะคะเรียกว่าการงานวันนี้ก็ก็ ก็อาจจะมีในเรื่องของคำว่าเครียดกับความคิดของตัวเองแล้วกันนะคนวันพุธ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินหมอฟ้ามองว่าคนวันพุธนะเรียกว่ารอบคอบในเรื่องของการเงินมากนะช่วงนี้มีระเบียบวินัยในเรื่องของการใช้เงินมากเลยทีเดียวนะคะโดยอาจจะกังวลว่าเอ๊ะเงินจะพอไหมนะคะบางคนมีเงินเก็บอยู่แต่อาจจะไม่ได้อยากเอาเงินเก็บออกมาจับจ่ายใช้สอยนะช่วงนี้นะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะไอ้ที่พออยู่ไอ้ที่มีอยู่เนี่ยจะจัดสรรนะคะในเรื่องของเงินยังไงดีส่วนใครที่การเงินตึงมือนะคะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ หรือการเงินคนวันพุธวันนี้อาจจะหมดไปกับพวกของสวยๆงามๆนะคะนะบางคนหมดไปกับการทำศัลยกรรมก็ได้นะ สุขภาพนะคะคนวันพุธนะคะวันนี้อาจจะมีเรื่องของการปวดเมื่อยนะคะช่วงหลังนะคะช่วงเอวนะคะช่วงสะโพกนะคะแล้วก็ดื่มน้ำทานน้ำเยอะๆด้วยนะคนวันพุธนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยนะหมอฟ้ามองว่ารักมันดูเหงาๆนะคะนะรักมันดูเงียบๆนะคะด้วยตัวคุณเองเนี่ยนะคะอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะ เอ่อไม่ไม่ค่อยอยากจะพูดจะคุยกับคนรักสักเท่าไหร่นะคะช่วงนี้คนวันพุธสังเกตนะคนรักของคุณเขาอาจจะเฝ้ามองเฝ้าดูคุณอยู่นะคะว่าเอ๊ะคุณเปลี่ยนไปคุณมีอะไรหรือเปล่านะคะหรือคุณต้องการความช่วยเหลืออะไรจากเขาไหมนะคะบางอย่างนะคะก็เรียกว่าพูดคุยนะคะกับคนใกล้ตัวกับคนในครอบครัวเราบ้างนะคะมันจะได้ไม่ดูแบบเอ่อไม่ดูเงียบจนเกินไปนะคะเดี๋ยวความรักมันจะดูเหงาไปนะนะคะหรือใครที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักนะคะก็หาเวลาให้กับครอบครัวให้กับคนรักบ้างนะคะลงไปพูดคุยกันเข้าคอคอเคลียร์ใกล้ชิดกันบ้างนะคะส่วนคนโสดเนี่ยนะคะหมอฟ้ามองว่าโสดแบบมีคนคุยคุยเข้ามานะคะแต่อาจจะสถานะยังไม่ได้ชัดเจนแต่ก็มีโอกาสที่จะเลื่อนสถานะได้นะคะสุขภาพเหมือนที่บอกนะคะเราไม่พูดซ้ำเนาะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธค่ะ เร็วๆนี้เธอจะได้คำตอบในเรื่องที่เธอสงสัยค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขสองมีเลขห้าและเลขแปดค่ะ มาดูคนวันพฤหัสบ้างค่ะ คนวันพฤหัสสิบเหรียญขึ้นมาเลยนะ เหรียญเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของเงินนะคะ การทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินทรัพย์สินนะคะ ที่ดินมรดกนะคะ หรือบางคนอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขบัญชีก็ได้นะ แบงก์ธนาคารก็ได้ด้วยนะคะ หรือช่วงนี้ใครที่กำลังอยากจะได้บ้าน อยากจะซื้อคอนโดนะคะ ก็ดูในเรื่องของเอกสารให้ดี อาจจะต้องมีคนกู้ร่วม มีคนซื้อร่วมนะคะ แต่พวกไพ่สิบเหรียญเนี่ยดวงเรียกว่ามักจะมีคนเข้ามาให้การอุปถัมภ์นะคะ ให้การช่วยเหลือนะคะ คอย support นะคะนะสี่ดาบนะคะ ช่วงนี้บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการหยุดพักนอนพักรักษาตัวก็ได้ด้วยนะ อาจจะมีความเจ็บป่วยไม่สบายเข้ามา หรือสี่ดาบเนี่ยนะคะ จะทำอะไรช่วงนี้นะคะ มันค่อนข้างจะมีกรอบนะคะนะ มีกฎเกณฑ์ มีกติกานะคะ ค่อนข้างจะเยอะแยะเข้ามามากมาย ทำให้คนวันพฤหัสอาจจะรู้สึกเครียดกับเหตุการณ์กับสถานการณ์กับสิ่งต่างๆนะคะ บางคนนี้ภาวะพะวงจะเอายังไงดีนะคะ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ดีนะคะ มันดูเหนื่อยๆเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไม่อยากจะยุ่งไม่อยากจะคุยไม่อยากจะอะไรกับใครเลยนะคะ เรียกว่าช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวเข้ามาให้ต้องตัดสินใจนะคะ หรือบางคนเนี่ยถ้ารองานอยู่นะ หมอฟ้ามองว่าอ่าเรียกว่าถ้ามีงานประจำทำอยู่แล้วแล้วรองานใหม่อยู่ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะลังเลว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีนะ จะไปที่ใหม่หรืออยู่ที่เก่าดีนะคะ ที่เก่าก็รู้สึกเหนื่อยๆเหลือเกิน มันไม่ มันไม่ได้มีอะไรที่ดูเหมือนจะ อ่าเรียกว่า เขาเรียกว่าจะ จะ จะดีขึ้นนะนะคะ มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างจะวิตกนะคะ ช่วงนี้จะคิดจะตัดสินใจอะไรก็เรียกว่าคิดหน้าคิดหลังให้ดีก็แล้วกันนะคะ ส่วนใครที่ตกงานว่างงานช่วงนี้ถ้าออกไปสมัครงานอาจจะอยู่ในช่วงของการรอคอยนะคะ การงานวันนี้มันดูเหนื่อยๆเนาะ เรียกว่าบางคนนี่อาจจะรู้สึกเกร็งๆด้วยนะ ถ้าใครที่แบบทำงานใกล้ชิดกับหัวหน้างานนะคะ อาจจะรู้สึกเกร็งๆวิตกกังวลนะคะ หรือถ้าค้าขายในช่วงนี้อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับพวกสื่อโฆษณานะคะ งานออนไลน์ด้วยนะคะ เรียกว่าจะเป็นการกระตุ้นยอดขายได้ค่ะ การเงินนะคะ หมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่เหมือนที่บอกใครที่จะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมในเรื่องของการเงินนะคะ มีสองดาบดูเอกสารให้ดีนะมัน มันอาจจะไม่ผ่านนะคะ ในเรื่องของคำว่าเอกสารบางคนติดแบ็คลิสต์ต้องเปลี่ยนคนซื้อนะคะ หรือว่าอาจจะต้องมองหาคนกู้ร่วมซื้อร่วมนั่นเองนะคะ การเงินก็เรียกว่าวางแผนให้ดีก็แล้วกันนะคะ ช่วงนี้เงินมันค่อนข้างจะตึงๆ หรือถ้าความรักนะ ช่วงนี้กระทบกระทั่งกันอยู่ตลอดเลยนะคะ เรียกว่าลิ้นกับฟันนะคะ พ่อแง่แม่งอนนะคะ ปัญหาจุกจิกหัวใจทั้งนั้นนะคะ บางครั้งอาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาภายในครอบครัวนะ อาจจะเป็นปัญหาที่เรียกว่าไปได้รับรู้รับฟังเรื่องราวสิ่งต่างๆนะคะ นอกบ้านมานะคะ แล้วก็อาจจะแบบมา มารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไว้ใจกัน มีความหึงหวง มีความระแวงอะไรต่างๆเข้ามานั่นเองค่ะ ก็เรียกว่า เอ่อ เลี่ยงเนาะ หลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการกระทบกระทั่งนะคะ ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ คนโสดนะหมอฟ้ามองว่ามีคนแอบชอบแอบมองคุณอยู่นะคะแต่คุณอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญหรือไม่ได้สนใจ สุขภาพช่วงนี้คนวันพฤหัสจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตาแสบตาปวดตานะคะบางคนน้ำตาไหลสายตาผ้ามัวได้นะคะเรียกว่าเกิดจากการที่แบบอาอาจจะใช้โน้ตบุ๊กนะคะหรือโทรศัพท์ในที่แสงสว่างไม่เพียงพอนั่นเองค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสหยุดคิดแล้วลงมือทำซะนะคะเลขหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขสี่มีเลขสองและเลขหนึ่งค่ะหรือตัวเลขจากคนตายจะให้โชคนะคะวันนี้เรียกว่าจะมีทั้งข่าวดีทั้งข่าวร้ายเข้ามาเลยนะคนวันพฤหัสนะคะพวกสี่ดาบอาจจะเกี่ยวข้องกับการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนหรือคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายก็ได้ด้วยค่ะ มาดูคนวันศุกร์บ้างค่ะ คนวันศุกร์นะคะ Magician นะคะการเรียนรู้นะคะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะนะการฝึกฝนการพัฒนานะคะความรู้ความสามารถของตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะเรียกว่าย้ำอยู่กับที่ไม่ได้นะคะทำอะไรแบบเดิมๆไม่ได้นะต้องทำอะไรที่มันดูแปลกนะคะแปลกใหม่นะคะหรือตัวเราอาจจะต้องมีในเรื่องของการพัฒนานะคะตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิมในช่วงนี้ Magician เนี่ยเขาเรียกว่ามีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจาไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาได้เป็นอย่างดีแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งนะคะ เรียกว่าวันนี้นะคะการงานนะคะบางคนอาจจะวิตกในเรื่องของการปรับเปลี่ยนระบบแผนงานนะคะหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะแต่สิบดาบเนี่ยเปลี่ยนแล้วมันจะไปในทางที่ดีนะไม่ได้แย่นะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปกังวลกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมีเข้ามาตัวเรานะคะเรียกว่าอาจจะต้องเรียกว่าเรียนรู้นะคะเพื่อที่จะ ถ้ามีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะมันจะได้ไม่ไม่ดูเครียดจนเกินไปนะคะเพราะ Magician ก็บ่งบอกอยู่แล้วเนาะว่าฝึกฝนพัฒนาตัวเองนะคะอยู่ตลอดเวลานั่นเองหรือบางคนวันนี้นัดกับลูกค้าเอาไว้อาจจะมีการถูกยกเลิกการ cancel เกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะคะแต่สิบดาบเนี่ยบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับขายประกันได้นะประกันชีวิตประกันสุขภาพนะคะหรือว่าประกันรถนะคะบางคนต่อภาษีต่อพรบรถก็ได้ด้วยนะคะไม่ได้ส่งผลนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้สิบดาบก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งก็แล้วกันนะการงานวันนี้หมอฟ้ามองว่ายังมีความโดดเด่นนะคะบางคนอาจจะกำลังเฝ้ารอนะคะในเรื่องของงานใหม่นะคะหรือไปสมัครงานแล้วช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการรอนั่นเองนะคะการค้าการขายนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่ายิ้มให้เก่งนะคะพูดให้เยอะนะคะเรียกว่าสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองนะคะจะเป็นอะไรที่แบบดึงดูดลูกค้าได้ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินในอัศวินเหรียญใจใหญ่นะคะเรียกว่านักลงทุนนักเสี่ยงโชคใครที่จะลงทุนทำอะไรก็ศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีด้วยนะการลงทุนนะคะมีความสุ่มเสี่ยงนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราลงทุนไปกับความรู้ลงทุนไปกับสติปัญญานะคะเรียกว่าไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอนนะคะแต่บางคนเนี่ยสิบดาบนะการเงินอาจจะหมดไปกับการซ่อมแซมต่อเติมบ้านนะคะธุรกิจกิจการก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภถามว่ามีไหมมีโชคเข้ามานะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคค่ะ หรือถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้ใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันนะคะ ก็พยายามพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันก็แล้วกันนะคะ หรือว่าหากิจกรรมทำร่วมกัน มันจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยนะคะ กลับมาเหมือนเดิมได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นคนโสดนะ หมอฟ้ามองว่าคุณโสดแบบมีเสน่ห์ก็แล้วกันนะ แต่คุณก็ยังไม่ได้ชัดเจนกับใครนะคะ สุขภาพนะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะ บางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องเลือดตกยางออก หรือเกี่ยวข้องกับการผ่าตัดก็ได้นะ เพราะไพ่สิบดาบเนี่ยนะคะ เรียกว่าจะเกี่ยวข้องกับการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์ค่ะ เธอไม่ควรตัดสินคนอื่นเพียงเพราะเขาคิดไม่เหมือนเธอค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์และเลขหกนะคะ อ่ะสิบดาบวันนี้คนวันศุกร์ก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของคำว่าข่าวข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนเข้ามาด้วยนะคะ แต่สิบดาบกับไพ่สวยๆเนี่ยหมอฟ้ามองว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ มาดูคนวันเสาร์ค่ะ คนวันเสาร์ไพ่เดอะสตาร์นะคะ ความฝันความหวังสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะนะ รักสงบนะคะ โลกส่วนตัวสูงนะคะ สามถ้วยเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ รักพวกพ้องรักเพื่อนฝูงนะคะ หรือสามถ้วยเนี่ยเขาเรียกว่าภาษีสังคมเยอะนะคะ เรียกว่าวันนี้อาจจะมีในเรื่องของงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองนะคะ งานดิ้งงานดื่มนะคะนะก็ได้ด้วยนะคะสามถ้วยเนี่ยนะคะ เรียกว่าจะได้เพื่อนที่ดีเข้ามามิตรที่ดีนะคะนะเข้ามานะคะสิบไม้เท้านะคะ งานเยอะงานยุ่งงานหนักแบกรับภาระปัญหาสิ่งต่างๆช่วงนี้ บางคนนี่เรียกว่าทำงานกันจนดึกดื่นนะคะ เข้ากะควงกะนะคะ หรือว่าอาจจะต้องต่อกะด้วยนะ บางคนหอบหิ้วงานกลับมาทำที่บ้านนะคะ เรียกว่างานเยอะงานยุ่งนะคะ เรียกว่าสิบไม้เท้านี่เดอะแบกนะ แบกทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานปัญหาเรื่องราวครอบครัวนะคะ บางคนมีสภาวะความเป็นผู้นำนะคะ ต้องดูแลครอบครัวนะคะหรือว่าอาจจะต้องดูแลในเรื่องของบริวารลูกน้องด้วยนะคะ บางอย่างก็อาจจะต้องลุยเองทำเองจัดการด้วยตัวเองนะคะ ด้วยความที่มีความเป็นผู้นำนั่นเองนะคะ มันก็เลยทำให้บางครั้งตกอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่า อ่า กลืนไม่เข้าคายไม่ออกได้นะคะ แต่การงานเนี่ยหมอฟ้ามองว่าบางบางส่วนนะ เรียกว่าสามถ้วยเนี่ยคุณก็ยังได้ทีมงานที่ดียังได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะ คอยให้การสนับสนุนคอยให้การผลักดันนะคะ หรือถ้าการค้าขายช่วงนี้ออเดอร์เยอะนะคะสิบไม้เท้าเนี่ยออเดอร์เยอะออเดอร์แน่นนะคะ ลูกค้าเต็มร้านเลยทีเดียวส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินหาเก่งนะคะ แต่เหมือนที่บอกภาษีสังคมเยอะ ค่าใช้จ่ายก็เยอะนะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรียกว่าต้องสร้างระเบียบวินัยในเรื่องของการเงินให้ดี หรือ หรืออาจจะต้องรู้จักออมเงินบ้างนะคะ ในช่วงนี้ อะไรที่มันดูฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยก็ก็ลดละไปบ้างนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้มันดูเงียบดูเหงานะ บางคู่นะคะ เพราะ The Star เนี่ยเห็นไหมมันอาจจะดูเงียบดูเหงาไปบ้างนะคะ แต่ก็เรียกว่าถยอมเหนื่อยนะคะ ยอมลำบากก็เพื่อครอบครัวครอบครัวเพื่อคนที่คุณรักนั่นเองนะคะ บางคนเงียบเหงาไม่ใช่เพราะอะไรนะ เพราะตัวคนวันเสาร์เนี่ยอาจจะแบบทำแต่งานนะคะ จนไม่มีเวลาให้กับครอบครัวนั่นเองค่ะ หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะ อยากจะพบรักดีๆนะคะ ต้องออกไปเจอเจอผู้คนออกไปเจอเจอสังคมนะคะ เรียกว่าอาจจะมีเพื่อนมีคนรู้จักนะคะ แนะนำให้คุณนะคะ รู้จักกับใครบางคนก็ได้ค่ะ สุขภาพนะคะ วันนี้คนวันเสาร์นะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลัง ช่วงหลังช่วงบ่าช่วงไหล่ช่วงเอวนะคะ บางคนยิ่งถ้าแบกหามของหนักนี่ต้องระวังในเรื่องของพวกกล้ามเนื้ออักเสบนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์ค่ะ เธอไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นเลย เธอสมบูรณ์แบบแล้วในแบบที่เธอเป็นค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขเจ็ดมีเลขสามและเลขศูนย์ค่ะ หรือตัวเลขจากความฝันจะให้โชคนะคะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง เจ็ด วัน ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ